สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาสู่ช่วงของลงทุนเป็นเห็นความสำเร็จนะครับวันนี้ครับเราจะมาดูกันในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายของการลงทุนนะครับในสัปดาห์ก่อนครับเราได้พูดถึงหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องของการตัดสินใจบุคลิกของนักลงทุนนะครับวันนี้เรามาดูถึงเป้าหมายของการลงทุนครับเป้าหมายของการลงทุนครับนักลงทุนทุกคนนะครับควรจะเขียนเป้าหมาย4เรื่องด้วยกัน นะครับคือนักลงทุนทุกคนควรเริ่มจากกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับแล้วเขียนเป้าหมายก่อนว่าสิ่งต่างๆ4เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้นะครับว่า แต่ละเรื่องแต่ละประเด็นนั้นเราจะ มีสิ่งที่เราต้องการอย่างไรนะครับสิ่งแรกครับ ที่เราจะต้องเขียนลงในกระดาษนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ นะครับคืออัตราผลตอบแทนของการลงทุน เราต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่จากการลงทุน เช่นนะครับเราจะรู้ได้ไง ถ้าเราลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล เราได้ผลตอบแทนแน่นอนครับพันธบัตรรัฐบาลก็จะจ่ายดอกเบี้ยเรา 6% 7% 8% แล้วแต่ช่วง บางช่วงก็ 5% บางช่วงก็ 6% นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะต้องตั้งผลตอบแทนเท่าไหร่ ถ้าเราตั้งผลตอบแทน 5% เท่ากับพันธบัตรรัฐบาลก็แปลว่าเราไม่ต้องไปตัดสินใจอย่างอื่นแล้วเราซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้เลย ปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการผลตอบแทนมากกว่านั้น เช่นเราอยากได้สักปีละ 12% อย่างนี้คือการตั้งเป้าหมายการตั้งผลตอบแทน นะครับว่าเราเขียนลงในกระดาษเลยนะครับว่าเป้าหมายของการลงทุนปีนี้ เราต้องการผลตอบแทนอย่างน้อย 12% นะครับระบุให้ชัด สิ่งที่สองครับแบบแผนการลงทุน จะลงทุนทั้งหมดกี่ปี ต้องคิดในใจ นะครับจะลงทุนทั้งหมดกี่ปี เรากล่าวว่าวันนี้เราอายุ30เราจะลงทุนจนถึงอายุ60 60จะเกษียณ นะครับ30ปีของการลงทุน แต่ละปีจะลงทุนอย่างไร เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีเงินเก็บตอนอายุ60 2 ล้านบาท ไม่ได้แปลว่าระยะแรกต้องเร่งมากมายอย่าเร่งนะครับการลงทุนมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด นะครับอย่าเร่งการลงทุน เราต้องดูว่า30ปีของแผนเราแต่ละปีจะลงทุนเท่าไหร่ แต่ละปีจะเกิดผลตอบแทนปีละเท่าไหร่เราต้องวางเป้าหมายของเราให้ชัดเจน สิ่งที่3ครับที่เราต้องเขียนแล้วเราจะลงทุนในอะไรบ้าง การลงทุนไม่จำเป็นจะต้องลงทุนแต่หลักทรัพย์ไม่ใช่ว่าต้องซื้อหุ้นอย่างเดียว ปีหนึ่งเราบอกว่าทุกปีจะลงทุนปีละ 100,000 บาท 100,000 บาทอาจจะซื้อหุ้นสัก 20,000 บาทสมมุตินะครับซื้อพันธบัตรสัก 20,000 บาทซื้อสลากออมสินสัก 10,000 บาทซื้อทองคำด้วยซื้อสิ่งต่างๆที่มันสามารถสร้างฐานะให้เราได้ในอนาคต เป็นการลิสต์รายชื่อครับเป็นการเขียนขึ้นมาว่าเราจะลงทุนในทรัพย์สินประเภทอะไรบ้าง นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเขียน สิ่งที่4ครับ ที่เราจะต้องเขียนว่าเราจะมีเป้าหมายของการลงทุนอย่างไร ก็คือเราต้องแบ่งว่าเงินรายได้เราแต่ละเดือนจะเก็บไว้ใช้กินไว้ใช้จ่ายเท่าไหร่ จะลงทุนเท่าไหร่ นะครับ รายได้เดือนละ 20,000 บาท เราบอกว่าเราเก็บไว้กินไว้ใช้จ่าย 15,000 บาท 15,000 บาทนี้อาจจะรวมตั้งแต่ค่าผ่อนบ้านค่ารถค่าทุกอย่างอีก 5,000 บาทเราบอกว่าเก็บไว้ลงทุน นะครับเราต้องแบ่งเงินให้ชัดเจน นะครับว่าเราจะเก็บไว้กินไว้ใช้จ่ายเท่าไหร่ใช้ลงทุนเท่าไหร่บางคนถามครับว่า เราควรจะต้องลงทุนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม นะครับผมแนะนำว่าตามหลักการแล้วเนี่ยควรจะเก็บไว้ 30% ของเงิน รายได้ เช่นถ้าเรามีรายได้ 10,000 เราควรจะลงทุน 3,000 แต่ถามว่าในชีวิตประจำวันแบบนี้ลำบากครับ ยากครับที่จะเอาเงิน 30% นั้นมาลงทุนเพราะว่ารายจ่ายของแต่ละคนมันเกิดขึ้นทุกวัน นะครับมากขึ้นเรื่อยๆรายได้กลับน้อยลงเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยครับเราตั้งเป้าหมาย 10% ก็ยังดี 20% ก็ยังดีไม่ต้องครบ 30% นะครับ ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะต้องเขียนสิ่งที่เราจะต้องระบุนะครับมี4เรื่อง เราต้องระบุอัตราผลตอบแทนที่เราต้องการ แบบแผนของการลงทุนระยะเวลาของมัน นะครับรายการทรัพย์สินประเภทต่างๆที่เราจะลงทุนมีอะไรบ้างเขียนให้ชัดเจน และเงินที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันกับเงินที่เราจะใช้ในการลงทุนเราแบ่งให้ชัดเจนครับ การทำแบบนี้จะทำให้เรามีเป้าหมายที่ดีในการลงทุน นะครับวันนี้ผมฝากท่านผู้ชมไว้ครับว่า ท่านผู้ชมควรจะเขียนเป้าหมายของการลงทุนของตัวเองให้ชัดเจนนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเรามาดูปัจจัยสู่ความสำเร็จของการลงทุนสำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ